โอ้ย นี่พี่ฟิล์มเบิ่ง นี่จ้ะ กินแบบนี้ เอากับคุยแจ่วไปเลย กินแบบนี้เลย
งับ
อือหือ เอาไปม้วนเลย
รูดวืบ
อืม เอากินเลยม้วนเข้าไป บัดช่อ โอ้ย
อืม
น้ำลายแตกน้ำ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้า พี่น้องมื้อนี้เรามาเจอผลไม้ รู้สึกว่าเป็นผลไม้เลยเนาะ <laughs> ผลไม้อัน
<chuckles>
ผลไม้ป่าก็ว่าได้นะจ๊ะแม่พี่น้อง สมัยโบราณละ ใครยังกินเป็นแน่ หมากเม่านี่จ้า ต้นนี้น้องอิ๋วมาเอาทุกปีแล้วจ้ะอยู่ข้างทางหมากเม่า
ดกคักเนาะ
ดกคักคัก ก็ยังบ่ได้สุกบ่สุกช่อดอกนะจ๊ะพี่ฟิล์มเนาะ
ครับ
แต่ก็เริ่มสุกบ้างแล้วนี่ ดกคักนี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้น้องอิ๋วหา พกแจ่วมาเอง
บ่
<laughs> พกแจ่วมาเองจ้ะบ่แม่นหยังมื้อหันมาเก็บเห็ดเนาะพี่ฟิล์มเนาะก็เลยผ่านมาจ้ะเห็นเห็นแล้วว่าเพิ่นหาเป็นหมาก
ครับ
แต่ว่าเป็นเขียวๆอยู่ ก็เลยว่ามื้อนี้มาลองมาเบิ่งว่าสุกหรือยัง อันนี้ก็มีหมากสุกแหน่หมากบ่สุกแหน่นะจ๊ะ ก็เลยเอ็ดแจ่วมาเอ็ดแจ่วมาเลย
<chuckles>
<laughs> บ่รู้สุกหรือบ่สุก
จะกินคาต้นเลยบ่
แม่นจ้ะ นี่แจ่วพริกเกลือของเฮา น้องอิ๋วบ่มีถุงน้อยเด้อจ้ะแล้วเอาถุงใหญ่มา
แม่นครับ มีแต่ถุงใหญ่
เคยแน่สมัยเรียนตะกี้เนาะจ้ะพี่น้อง มีบักม่วงอยู่โรงเรียนแล้วก็ในกลุ่มค่ะ ก็ต้องเป็นคนเอ็ดแจ่วมา
ให้หมู่ขึ้นเอาบ่
แม่ไผ่ แม่แม่ไผ่เอ็ดแจ่วแซ่บก็เอ็ดแจ่วมานี่จ้ะพริกเกลือน้องอิ๋วโอ้สีสัน บักเพชรขั่วใหม่เกินไปจ้ะพ่อพี่น้อง <laughs> ก็เลยเป็นสีนี้เนาะ
<chuckles>
อยู่ข้างถนนเด้อจ้ะ บ่เป็นหยังน้องอิ๋วบ่ได้ล้างดอกน้องอิ๋วกินเลยบ่เป็นหยังเด้อจ้ะ โอ้ย นี่พี่ฟิล์มเบิ่ง นี่จ้ะ กินแบบนี้ เอากับคุยแจ่วไปเลย อือหือ หรือว่าแม่นไผสิเอาไป ละลายอันนี้ ละลายน้ำปลาเนาะจ้ะแล้วก็ เอาช้อนตักกินก็ได้
อืม
น้องอิ๋วเอาพริกเกลือมากินแบบนี้เลย
งับ
อือหือ ฮะ อยากนำด้วยเนาะพี่ฟิล์ม
ฮ่า น้ำลายแตกนำเลยนี่
ฮะ อืม เฮ้ย ฝนก็สิตกบัดนี้
นี่ บ่แม่น
โอ้
บ่แม่นสิตกดอกน้องอิ๋วตกแล้วเนี่ย
<laughs> นี่จ้ะ
<chuckles>
อืม
เฮ้ย พวงดกดีคักเนาะ
ในตำนาน หมากสีเขียวๆเพิ่นค่ะจ้ะเหมาะกับการกินส้ม
<chuckles>
อยู่ข้างถนนด้วยจ้ะโอ้หมากเขียวๆเหมาะกับการกินส้มทุลักทุเลนิดนึงจ้ะจ้ะพี่น้องพี่พี่มาอยากมาใกล้ๆหาพี่น้องคุยแจ่ว
ครับ เอ
โอ้ย
อเหี่ยแล้ว <laughs>
<laughs> นี่จ้ะเอาไปม้วนเลย
รูดวืบ
อืมสีเขียวนี่จ้ะเหมาะกับการกินส้มเพราะว่าสีเขียวเพื่อสีส้มๆอืมอืม
เป็นใดบัดนี้
ฝนตก
<chuckles>
แต่ว่าชอบแบบนี้ค่ะเพื่อนสีมีความแบบว่าเปรี้ยวหวานจ้ะชอบแบบนี้อันนี้กินได้เลยอันนี้หวานอืมย้อนวัยเด็ก
แม่นครับ
พี่ยังเคยกินนะ
เคยครับ
หมักเมานะจ๊ะ
กิน อั่น กินตั้งแต่อยู่น้อยน้อยพู้นแหล้ว กินอยู่นาพู้นแหล้ว
อืมอืมเนาะ
อันนี้ก็กินกับ กินกับเกลือธรรมดาเดะ กินกับเกลือ
เขาสิเก็บมืออยู่ตรงนั้นจ้ะพี่ฟิล์ม
แม่นครับ
เก็บไปหูดใส่ถ้วยแล้วก็เอ็ดน้ำปลา
ตักซดตักซดเลยเนาะ
ซดโอ้
<chuckles>
ซดค่ะคือที่หนึ่งนะคุยแจ่วกันจ้ะนี่จ้ะเอออืมอืมเบิ่งสีแจ่วเขาก่อนหมกเผ็ดใหม่ <laughs> พี่ฟิล์ม
ผู้ใดล่ะเฮ็ดใหม่
อิ๋ว <laughs> อวยเองใหม่เองนะจ๊ะนี่จ้ะถ้าแม่นไผ่จำได้เนาะน้องอิ๋วเคยมาเอากับพ่อเคแม่ติ๊กซุปปีจากต้นนี้กินจังไหนก็กินบ่เบิดบ่หวาดบ่ไหวดอกจ้ะ
<chuckles> นี่ครับ เบิ่งครับนี่นะ
อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้สุกปานใดได้นี่สุกเป็นบางช่อถ้าสุกเบิดนี่กินบ่ทันดอกจ้ะพี่ฟิล์มชิมบ่ให้พี่ฟิล์มชิมบ้างจ้ะคุยเจอแบบนี้เด้อพี่ฟิล์มเด้อ
ครับ ครับ
อืมบรรยากาศฟ้าหลังฝนจ้ะพี่น้องเมื่อกี้นี้พากันยืนกินบักเมาอยู่ดีๆก็คือฝนตกมาแห้งแห้ง <laughs> เปียกไปเลยแต่ว่าใส่เสื้อกันฝนกันอยู่นะจ๊ะพี่น้องก็เลยพากันมาหลบอยู่ศาลาจ้ะดีแต่มีศาลาอยู่ใกล้ๆก็เลยพากันมาหลบฝนไปพี่ฟิล์มเมื่อกี้นี้พี่ฟิล์มยังบ่ทันได้ชิมเลย
แม่นครับ แม่น ฝนมาซะก่อนครับ
<laughs> ฝนมาซะก่อนนะจ๊ะพากันมาหลบฝนน้องอิ๋วก็คือใส่เสื้อกันฝนอยู่นะบรรยากาศฟ้าหลังฝนด้วยจ้ะนี่ยามเช้าเนาะบรรยากาศดีคักเมื่อกี้นี่อู้บ่ได้อยากถ่ายอันฝนให้พี่น้องเบิ่งจะย้าน
มาก่อน
<laughs> ใส่เสื้อกันฝนจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้นี้ฝนตกแฮงเนาะ
แม่นครับ
ไปบัดนี้เดี๋ยวฝนล่างบักเหมาให้เฮาเรียบร้อยแล้วพี่ฟิล์มยังบ่ได้ชิมเดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาพี่ฟิล์มไปชิมจ้ะไปแฟชั่นหน้าหน้าฝน
แม่น ยังเลย
มา ต่อจ้ะ <laughs> ฝนตกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผูกน้ำนองเลยไหลถาดๆเลยเนาะจ้ะ ให้พี่ฟิล์มชิม
อืม โอ้
ย้อนวันเวลาวัยเด็ก
แม่นครับ
อยู่ภาคใต้ก็มีเหมือนกันด้วยจ้ะ หมักเมา คุยแจวคุยแจว แจวเปียกอยู่บ่ <laughs> เปียกฝนนี่จ้ะ โอ้ย หูดแหละหูดแหละ
อืม
<laughs> เออ
อืม
เฮ้ย น้ำลายแตกนำ เพิ่นทำ
เอาอีกบ่น้องอิ๋ว
บ่ <laughs> ให้พี่ฟิล์มชิมก่อน เพิ่นทำงานอยู่ข้างใน อืม ตาแซ่บ
อืม
พี่ฟิล์มนี่หันมักกินอยู่ได้เลยจ้ะพี่น้องเพิ่นมักกินส้ม
แม่นครับ
มักกินส้มบักม่วงส้มมะขามแบบนี้น้องอิ๋วนี่ยอมเลยพี่ฟิล์ม มาเจอพี่ฟิล์มปกติน้องอิ๋วก็มักกินคือกัน แต่ว่าพี่ฟิล์มมักกินกว่า <laughs> ส้มนี่สู้ตาย โอ้ย น้องอิ๋วน้ำลายแตกนำพุ่นนะ
กินได้เบิดมื้อครับมื้อนี้
กินสดๆคาต้นเลย
แม่นครับ
โตสุกโตบ่พี่ฟิล์มลองกินตัวเขียวๆเบิ่ง
สีเขียวบ่
นี่นี่ช้อนนี่ช้อนนี่ฟิล์มดกๆนี่
อ๋อ
ไปเบิดช่อเลย ช่อบักใหญ่
แม่น กินจั่งใดล่ะบัดนี้
<laughs>
หัก
อยู่เหมือนไข่แมงดาเลย
แม่น
รู้จักในไข่แมงดา
รู้จัก
กินกรุบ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  คุยคุยแจ่วหัน
<chuckles>
<laughs>
แจ่วบ่ติดเดะครับ อืม
นี่แหละเพิ่นบ่ค่อยติดดอก ต้องเอาไปก้อยน้ำปลาเอาสดเอา
หือ
บ่เป็นหยังกินได้ ยำรวมกันโลดจ้ะ
นี่มันสิส้ม ส้มกว่า อั่น หน่วยสีดำ
ก็ยังว่า ตัวสีดำเพิ่นสุกแล้วเพิ่นสิหวาน
แม่นครับ
สีเขียวนี่ส้ม ถ้าถ้าเราสิกินส้มหากินสีเขียว แต่ถ้าแม่นไผบ่สู้ส้มปานใดคือน้องอิ๋วนี่เราก็สิกินแบบว่า ดำๆแหน่ มันจะได้เปรี้ยวๆหวานๆ แต่ถ้าเขียวล้วนแบบนี้ฮะเพิ่นสิเปรี้ยว
แม่น
จ้ะ
ส้ม เยอะเยอะ อือฮึ
<laughs> พี่ฟิล์มก็เอ็ดผมแนวนี้ <laughs> อยู่เหมือนคุณลุงเลย
บ่
<laughs> บอกแม่น
ลุงฟิล์ม
ลุงฟิล์ม
เอาบ่น้องอิ๋วลองบ่สีเขียว
ให้ไปตัดผมกับบ่ไปตัดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องฟ้องพ่อแม่พี่น้องแป๊บนึง พี่ฟิล์มคือบ่ไปตัดผมบอกพ่อแม่พี่น้องดู
อืม น้องอิ๋วบ่พาไป
บ่แม่นเลยบ่เกี่ยวเลย
<laughs>
พี่ฟิล์มน่ะบ่ไปตัดผมพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs>
จุ่มเดียวได้บ่นี่
ได้
บ่
ได้บ่ล่ะ <laughs> แล้วแต่พี่ฟิล์มโลดแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ได้ ครับ
เอาใส่แจ่วหลายๆ คุยเข้าไป พริกเกลือเฮา พริกเกลือลาวเนาะจ้ะ
เกลือฝีมือน้องอิ๋วนี่แซ่บ
โอ้ยฝีมือน้องอิ๋วหยังก็แซ่บเบิดล่ะ <laughs> เอากินเลยมุมเข้าไป เบิดช่อ โอ้ย
อืม
น้ำลายแตกนำ <laughs> มันจากข้างบน
จ้ะ
ดกดก มาจ้ะ พากันชิมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สีฮักเนาะจ้ะพี่น้อง เอามือ เมื่อไปกินบ้าน สูตร ไปกินสูตรน้ำปลา หักเลย ดกดกจ้ะ เอาไปกินส้ม แต่ถ้าเกิดว่าอันนั้นเราจะมาหักเอาอีก ให้เพิ่นสุกกว่านี้จักหน่อย ต้นใหญ่ใหญ่ดกเบิดต้นเลย แม่นไผเคยกินแน่ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เคยกินหมดซุคนหั้นแหละนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นแบบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหากินยากเด้อจ้ะ ถ้าแม่นไผอยู่ต่างจังหวัดเนาะ น้องอิ๋วก็ยังเคยกินแต่ยังน้อยๆเลยจ้ะ ต้นก็บ่ได้หากันง่ายๆ พี่ฟิล์มเดี๋ยวตั้งแต่มาอยู่ภาคใต้ได้กินบ้างไหม
แม่นครับ โอ้ บ่ได้กินเลยครับตั้งแต่มาอยู่นี่ ต้นมันหายากนะครับ
เนาะ น้องอิ๋วก็มีแค่ตรงนี้แหละจ้ะที่รู้จัก
อ๋อ ตรงนี้คือดกแท้
อ้าวหักนะไหมคะ <laughs> หักเลย เออ เอา เอาเลือกเป้า เอาที่มันดกๆก็ได้จ้ะ นั่นแหละหักเลย แล้วพี่ฟิล์มจะเอามีด
อืม
ตัดเอามันก็ง่ายเหมือนกันด้วยจ้ะ หักจั่วจั่วโลด เมื่อไว้กิน
อืม
ตัดเอามือกิน เอาที่เป็นใส่ตะกร้า ถือเอาเลยจ้ะ <laughs> ตะกร้าเขาใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง
ไปไปเลือกเอาเบิ่งช่อดกๆ นี่จ้ะ ที่เราสิเอาไว้กินบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาไว้ไปกอยแจ่ว <laughs> อยู่เพื่อนเราต่อ แต่ว่าเดี๋ยวมื้อใหม่เราจะมาเอาอีก ให้เพิ่นสุกกว่านี้จักหน่อยก่อนพี่ฟิล์ม
แม่นครับ
ให้เพิ่นเป็นสีดำดำแดงแดงเพิ่นจังแซ่บ มันจังเปรี้ยวๆหวานๆ
หวานหวาน
ถ้าสีเขียวเลยแบบนี้เพิ่นสิเปรี้ยว เปรี้ยวนำ
ส้มส้ม
<laughs> แต่ก็เอาไปกิน เอาไปกินส้มหาได้อยู่นะจ๊ะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่น
นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนกันละกันนะจ๊ะ พาพี่น้องมาย้อนวัยเด็กผลไม้โบราณ <laughs> คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ ก่อนที่ฝนสิตกมาอีกลูกนึง
แม่นครับ เห็นมาอีกเดี๋ยวสิติดอีก
<laughs> แม่นอยู่กับพี่ฟิล์มก็สิพากันไปเลาะเบิ่งเห็ดต่อ
แม่น
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับหม่องนี้ จั่งใดก็มาแล้วก็มาให้บ่เสียเที่ยว สิพากันไปเบิ่ง
มาแล้วมาให้เบิดเลยเนาะ <laughs>
แม่น สิพากันไปส่องเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไป